إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และออกห่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในคราวก่อน ผมได้หยิบยกหะดีษบทหนึ่ง ที่เป็นเหมือนหะดีษ ที่พูดถึงความสำคัญของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถือเป็นข่าวดี สำหรับผู้ศรัทธาที่เขาจะได้รับสิทธิ์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากเขาประพฤติปฏิบัติตามที่หะดีษนั้นได้ปรากฏ วันนี้อยากที่จะ เรียนให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้ย้ำเตือน ได้สะกิด ครั้งหนึ่ง หรือว่าอีกหลายๆครั้ง ที่เป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นการสร้างแรงบันดาลใจเป็นการสะกิดเหมือนกับ ซูเราะตุลฟาติฮะห์ ที่เรานั้น ได้อ่าน ได้ศึกษา ได้สดับรับฟัง บรรดาผู้อ่านเมื่อเวลาละหมาด หะดีษของท่านนบีก็เช่นเดียวกันถือเป็นความปลื้มปิติ ของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เมื่อได้ยินหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่ากี่ครั้งก็ตาม ดังนั้นหะดีษบทนี้อยากที่จะนำเรียนให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้ศึกษาไปพร้อมกัน ได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ได้ ให้สาระ สิ่งที่อยู่ในหะดีษบทนี้นั่นก็คือหะดีษที่รายงานจากท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกุนตุริดฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาฮิมารินยุกาลุละฮูอุฟัยร ฉันเนี่ย ได้ซ้อนท้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บนหลังลาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอุฟัยร ฟะกอละและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยามุอาซ โอ้มุอาซเอ๋ย ฮันตัดรีฮักกัลลอฮิอะลาอิบาดิฮ์ ท่านทราบหรือไม่ว่าสิทธิของอัลลอฮ์ ที่จำต้องได้รับจากพวงบ่าวของพระองค์คืออะไร วะมาฮักกุลอิบาดอัลลอฮ์และสิทธิของพวงบ่าว ที่จำจะต้องได้รับจากอัลลอฮ์คืออะไร กุนตุอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอะลัม อัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้น ที่เป็นผู้ที่รู้ดียิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เฉลยนั่นก็คือฟะอินนะฮักกัลลอฮิอะลัลอิบาด แท้จริง สิทธิของอัลลอฮ์ที่จำต้องได้รับจากพวงบ่าวนั่นก็คืออัยยะบูดูฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอา สิทธิที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำต้องได้รับจากพวงบ่าวของพระองค์นั่นก็คือการที่พวกเขา เคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์ และไม่ได้ตั้งภาคีใดๆพร้อมกับพระองค์ วะฮักกัลอิบาดอัลลอฮ์และสิทธิของพวงบ่าว ที่จำต้องได้รับจากอัลลอฮ์อัลลายุอัซซิบะมันลายุชริกูบิฮิชัยอา คือการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงลงโทษ สำหรับบุคคลหนึ่ง ได้ปกป้องตัวของเขาออกจากการตั้งภาคี ด้วยกับสิ่งเหล่านี้ฟะกุนตุยารอซูลุลลอฮ์ ท่านมุอาซ ได้แปลกใจถึงความสำคัญ ท่านได้กล่าวว่าโอ้รอซูลเอ๋ยอัฟลาอุบัชชิรุบิฮินนาส เอาไหมล่ะฉันจะแจ้งข่าวนี้ให้กับผู้คน กอละลาตุบัชชิรฮุม ท่านนบีได้แนะนำว่าท่านอย่าได้แจ้งข่าวดีนี้ให้แก่พวกเขาเลย ฟะยัตตะกิลู เกรงว่าพวกเขา จะไม่ทำอะไรกัน หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ในคราวก่อน ผมได้หยิบยกความสำคัญของหะดีษบทนี้ ในเรื่องของ การศึกษาในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแนวทางของชาวซาลาฟในการริเริ่ม ในการปลูกฝัง ตัวเองและคนรอบข้าง และผมได้หยิบยกความหมายบางประการนั่นนั่นก็คือความหมายในด้านภาษา วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้รู้ว่าอะไรคือสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังว่าวันหนึ่ง พี่น้องจะได้ตอบกับมาลักทั้งสอง ที่มาหาท่าน วันนี้อาจจะเป็นพื้นฐานอาจจะเป็นความรู้พื้นฐานแต่ความรู้พื้นฐานถ้าหากว่าเรานั้นไม่ได้ทบทวน มันก็จะเลือนหายไป ดังนั้นทุกความรู้ ทุกความรู้ที่อยู่ในอัลกุรอานทุกความรู้ที่เป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้กระทั่งซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์ใดที่อยู่ในอัลกุรอานถ้าหากว่าเราไม่ได้ทบทวน แน่นอนซะเหลือเกินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านซูเราะห์เหล่านั้นอาจจะไม่แม่นสำหรับผู้ที่ท่อง ฉันใดก็ฉันนั้น การที่เราไม่ได้ทบทวน ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ลงรายละเอียดบางครั้งในวันหนึ่งที่ถึงวิกฤตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดึงชีวิตของเรา เราแค่เพียงลำพังที่จะต้องเอาตัวรอดด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่สามสิทธิด้วยกัน สิทธิหนึ่ง นั่นก็คือเตาฮีดุนอูลูฮียะห์ การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการอิบาดะห์ อะไรคือการให้เอกภาพในด้านอิบาดะห์ บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออิฟราดุลลอฮ์บิมายัสตะฮิกกุฮุมินัลอูลูฮียะห์วัรรุบูบียะห์วัลอัสมาวัสซิฟาตนี่คือการให้เอกภาพ โดย รวมระหว่างสามสิทธิด้วยกัน สิทธิที่หนึ่งเตาฮีดุรรุบูบียะห์การให้เอกภาพ ในด้านการสร้างแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออิฟราดุลลอฮ์บิอัฟอาลิฮิ คือการที่เรา บอกว่าการกระทำของอัลลอฮ์นั้นพระองค์คือยืนหนึ่ง พระองค์ผู้ทรงสร้างพระองค์ผู้ทรงบริหารกิจการต่างๆผู้ทรงให้ปัจจัยยังชีพต่างๆผู้ทรง แจกแจงสิ่งต่างๆมากมายผู้ทรงให้เป็นผู้ทรงให้ตาย การกระทำเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านล้วนแล้ว อัดแน่นอยู่ในซูเราะตุลฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นั่นก็คือมวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮ์ผู้ทรง ผู้อภิบาลผู้ทรงบริหาร ทั้งโลกนี้และโลกหน้า อัลเราะห์มานิรเราะฮีม ได้บ่งบอกถึงพระนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาเสมอมาลิกิยามิดดีนผู้ทรงอำนาจในวันแห่งการตอบแทน นี่คือ หลักฐาน ที่บ่งชี้ถึงการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราได้อ่านอัลกุรอาน เราได้สดับรับฟังแต่ละโองการแต่ละพระนามชื่อบางครั้งเราอาจจะสะดุ้งอินนามันมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุมวะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดัตฮุมอีมานะ เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกเอ่ยแน่นอนซะเหลือเกินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหัวใจของบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้น ย่อมที่จะสั่นคลอนย่อมที่จะสั่นไหว เมื่อใดที่โองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นโองการในเรื่องของการสร้างสัญญาณต่างๆที่เป็นการสร้างหรือสัญญาณต่างๆหรือหลักฐานต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หัวใจของพวกเขานั้นเพิ่มไปด้วยอีหม่าน ดังนั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่มันวนเวียนกิจวัตรประจำวันของผู้ศรัทธา ใคร สักกี่คนที่จะดึงสิ่งเหล่านี้มาเป็นอิบาดะห์ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเตาฮีดุนอูลูฮียะห์สิทธิที่สองนั่นก็คือการให้เอกภาพในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิทธินี้ถือเป็นสิทธิ์หรือเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของการสร้างมนุษย์และจินจะมีสักกี่คนที่รู้ถึงเป้าหมายเหล่านี้จะมีสักกี่คนที่จะ ตระหนักทุกวัน ในการมีชีวิตอยู่ของเขาในโลกดุนยาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าอิฟราดุลลอฮ์บินอิบาดะห์ การทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นหนึ่ง ในเรื่องของการอิบาดะห์ หมายถึงอิคลาซุนอิบาดะลิลลาห์คือการบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การบริสุทธิ์ใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีอยู่สองด้านด้วยกันด้านที่หนึ่ง ซอรฟุนอิบาดะลิลลาห์ การกระทำอิบาดะห์ เพื่ออัลลอฮ์ และประการที่สอง ซอรฟุนอิบาดะลิวะจฮิลลาห์ การทำอิบาดะห์เพื่อเป้าหมายใคร เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองประการเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ประการแรกใครที่หลุดจากประการแรกเขาจะตกอยู่ในการตั้งภาคีใหญ่ส่วนใครที่ไม่ได้ระมัดระวังในประการที่สองเขาจะตกอยู่ในการตั้งภาคีเล็ก ไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทุกคนที่ละหมาดทุกคนที่ถือศีลอดทุกคนที่ทำความดีแต่บางครั้ง เขาทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เป้าหมาย เพื่อที่จะโอ้อวดเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นด้วยเหตุนี้ หัวใจเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการบังคับในการ control ในการจัดระบบ ชีวิตของเราว่าเรานั้นทำเพื่ออะไรประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิทธิที่สามนั่นก็คือเตาฮีดุนอัสมาอิวัสซิฟาตการให้เอกภาพในด้านพระนามชื่อ และคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออิสบาตุมาอัสบะตะฮุลลอฮุลินัฟซิเอารอซูลุฮุมินกัยริตะฮรีฟินวะลาตะตีลินวะลาตัมซีลินวะลาตักยีฟ ประการที่สามนั่นก็คือ การยืนยัน ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยัน ทั้งพระนามชื่อและคุณลักษณะแก่ตัวของพระองค์ หรือรอซูลของพระองค์ได้ยืนยันเอาไว้ โดยไม่มีการบิดเบือน ไม่ว่าจะเป็นคำหรือความหมายวะลาตะตีลินหรือเป็นการปฏิเสธ คำหรือความหมายในคุณลักษณะหรือพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาตัมซีลินและไม่ยกตัวอย่างคุณลักษณะหรือพระนามชื่อ สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เหมือนกับสิ่งถูกสร้างวะลาตักยีฟิน และ ไม่ตั้งสมมติฐาน ว่าคุณลักษณะหรือพระนามชื่อของอัลลอฮ์นั้นเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องอะไรจะต้องให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้ คำว่าตัฟวียุนไกฟียะห์ คุณลักษณะของอัลลอฮ์นั้นอย่างไรเราจะต้อง มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้ แต่การที่เราไปตั้งสมมติฐานว่าอย่างไรนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากเป็นการตั้งคำถาม ดังนั้น เราจะต้องรู้ความหมายของมันเพราะความหมายเหล่านี้ ที่เป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์พระนามชื่อของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานมาด้วยกับภาษาอาหรับ แต่อย่างไรนั้นเราไม่รู้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งสามประการเหล่านี้คือสิทธิ ที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมอบให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ปลื้มปิติมาก เพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะฮักกุลอิบาดีอะลัลลอฮ์อัลลายุอัซซิบะมันลายุชริกุบิฮิชัยอะ สิทธิของพวงบ่าว ที่จำต้องได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงลงโทษสำหรับบุคคลใดที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ คำสั่งนี้ การบอกเล่านี้ มาจากการบังคับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นทรงบังคับตัวของพระองค์เองหลายต่อหลายครั้งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกในอัลกุรอานกะตะบะอะลานัฟซิฮิรเราะห์มะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบันทึกอยู่เหนือตัวของพระองค์ว่าพระองค์นั้นผู้ทรงเมตตาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงหักห้ามตัวของพระองค์มิทรงละเมิดกับสิ่งใดดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เมื่อได้ยินหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นข่าวดีไม่แปลกที่ท่านมูอาซบินญะบัลบอกว่าฉันเนี่ยต้องการที่จะแจ้งข่าวดีให้ผู้คนนั้นได้รับรู้ ถึงความปลื้มปิติถึงบิชาเราะอิลาฮียะห์ ข่าวดีสำหรับผู้คนที่เขาระมัดระวังตนเองด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นี่คือแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เขาได้ตั้งว่าอิตตะฟะกออะห์ลุสซุนนะฮ์อันนะฮูลายะญิบุอะลัลลอฮิชัยอุนอิลลามาเอาญะบะฮูอะลานัฟซิฮิวะลายะฮรุมอะลัลลอฮิชัยอุนอิลลามาฮัรรมะอะลานัฟซิฮิ ชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ได้ยืนยันได้เห็นพ้องกันว่าไม่มีสิ่งใด ที่จะมาบังคับอัลลอฮ์เว้นแต่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบังคับตัวของพระองค์และไม่มีสิ่งใดที่จะมาหักห้ามพระองค์เว้นแต่สิ่งนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงหักห้ามตัวของพระองค์ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอิบาดีอินนีฮัรรัมตุซุลมะอะลานัฟซีโอ้พวงบ่าวของข้าแท้จริง ฉันเป็นผู้ที่หักห้าม การอาธรรมอยู่เหนือตัวของข้าด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลายต่อหลายกลุ่ม เมื่อเวลาได้ยินหะดีษบทหนึ่งเนี่ย รับไม่ได้ ใช้สติปัญญาบ้าง หรือไม่ก็ถกกับหลักฐานบ้างหนึ่งในกลุ่มที่ค้านกับแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั่นก็คือกลุ่มมุอ์ตะซิละห์เขามองว่ายังไงพี่น้องเขามองว่าฟะเอาญะบูอะลัลลอฮิอัชยา บิอุกูลิฮิมพวกเขาเนี่ยบังคับอัลลอฮ์ ด้วยกับการใช้สติปัญญาของพวกเขาไม่แปลกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระนามชื่อหรือคุณลักษณะของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์พวกเขามักที่จะใช้สติปัญญาโดยทิ้งในเรื่องของหลักฐาน และก็อีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็กลุ่มที่ เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มอาชาอิรอในยุคหลังที่พวกเขากล่าวว่าลายะญิบุอะลัลลอฮิฟิอลุชัยอินวะลายุวะลายะฮรุมอะลัลลอฮิฟิอลุชัยอินไม่จำเป็นสำหรับอัลลอฮ์ในการกระทำสิ่งหนึ่งและไม่มีสิ่งใดมาหักห้ามอัลลอฮ์ในการกระทำสิ่งหนึ่ง ด้วยกับ การที่กลุ่มเหล่านี้พี่น้อง ถกเถียงกับหลักฐานที่ผมได้หยิบยกดังนั้นแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เขาปลื้มปิติ กับหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประคับประคองไม่ให้หลุดไม่ให้ตกอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เพื่อที่จะแสวงหาสิทธิ์หนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในหะดีษ มุอาซบินญะบันนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม